นิสัยไม่ดีใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยแม่ไม่กิน
อ่ะเก็บเอาเลยเก็บเอาไปทิ้งเลย
เนี่ยแม่ไม่กินเลยอ่ะ
นั่นอันหนึ่งอ่ะนี่ไง อันนี้ด้วย
นี่ไง
นี่อันนี้ด้วย
ไหนอ่ะ
ฮะ เลยนั่นแหละเออ
นี่เหรอ อันนี้อยู่นี่
นั่นน่ะอันนั้นด้วย เอออันอยู่ข้างๆอ่ะเนี่ย นั่นน่ะ เออนั่นแหละ ไปเอาไปทิ้งแล้ว เออไปทิ้งถังขยะนะ เก่งมากเลย มันหล่นนะ
ฮะ
เอาไปทิ้งขยะไป
เอาทิ้งก่อนเหรอ
ทิ้งถังขยะนะ
เนี่ยคือตอนนี้ไม่กินเลย
นี่ เออกินก็ไม่รู้จักเก็บเลย เก่งมากวะ
เยอะเป็นไงอ่ะ
เหม็น <laughs> ก็เหม็นตัว
เอาไว้ไม่จากตรง
เอาของเล่นทิ้งไหม ของเล่นเราทิ้งไหม
แม่เอาไม่เอาของกินหรอก
ไม่ไม่ทิ้งเหรอ ไม่ทิ้งเหรอ
จริงดิ
ไม่ทิ้ง
จริงดิ
<laughs> เล่นก่อนใช่ไหม
จริง
หนูเล่นอยู่หนูไม่ทิ้ง
จริงอ่ะ